แน่นอนครับเมื่อวานนะถือว่าราคาทองคำนะครับก็ทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ราคาทองคำแท่งเนี่ยไปปิดตลาดอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับเมื่อวานนะครับในส่วนของราคาทองโลกเองถือว่ามีการปรับตัวค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการปิดลบนะครับประมาณเก้าสิบดอลลาร์นะครับทำให้ในส่วนของราคาปิดตลาดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วจุดต่ำสุดของเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ด นะครับแต่เนื่องด้วยนะครับเกิดแรงขายมากโอเคแหละก็มีอาจจะมีจังหวะ rebound กลับตัวขึ้นมาบ้างนะครับทำให้เช้านี้เองนะครับราคาทองคำเนี่ยเปิดตลาด สามหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด นะครับก็ขึ้นไปทำ high เพียงแค่ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม นะครับก่อนที่จะปรับตัวย่อลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของราคาทองไทยนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งล่าสุดเนี่ยนะครับขายออกนะครับในส่วนของราคาเรียลไทม์ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้า บาทแล้วนะครับก็ถือว่าไหลลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาทองไทยและก็ราคาทองโลกเลยนะครับแน่นอนครับว่านะครับมีปัจจัยที่มาเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองนั่นก็คือนะครับผมนะฮะหลังจากที่อเมริกานะครับและจีนเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับก็เป็นไปตามคาดว่านะครับผมนะน่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันนะครับแน่นอนครับว่าการบรรลุข้อตกลงได้ก็ทำให้ในส่วนของตลาดคลายกังวลในเรื่องของสงครามการค้านะครับเราก็จะเห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงตามคาดเลยนะครับผมนะวันศุกร์เราบอกว่าให้ปิดสถานะแล้วก็เคลียร์พอร์ตและพับมือนะครับรอรับนะครับแล้วก็ follow ตลาดในช่วงของวันจันทร์นะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่เขาบรรลุกันนั่นก็คือว่าตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับต่างปรับลดภาษีศุลกากรเนี่ยลดลงฝั่งละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาสามเดือนนะยังไม่จบนะครับผมแค่วงเล็บนะครับเป็นเวลาสามเดือนนะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับในส่วนของอเมริกานะครับเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยนะครับลดลงนะครับจากระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราภาษีของจีนที่เรียกกับสินค้านำเข้าของฝั่งอเมริกาลดลงนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองก็โดนในส่วนของจูโรมพาเวลนะครับก็บอกว่าเฮ้ยนะครับก็น่าจะยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับแล้วก็คณะกรรมการนะครับคุณเอเดรียนานะครับก็มองว่าการที่อเมริกานะครับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับทำให้สงครามการค้าเนี่ยนะครับมันดูเบาบางแล้วก็คลี่คลายลงนะครับก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสงครามทั่วโลกตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งส่วนของฝั่งอเมริกานะครับแล้วก็ตะวันออกกลางเองนะครับผมนะฮะในเรื่องของสหรัฐนะครับและอิหร่านเนี่ยก็ จะเร่งในส่วนของการเจรจานะครับยุตินิวเคลียร์นะครับในส่วนของรัสเซียกับยูเครนเองครับก็พยายามทำสัญญาหยุดยิงชั่วคราวนะครับแล้วก็ในส่วนของสงครามนะครับอินเดียกับปากีสถานก็ดูเหมือนว่านะครับก็จะมีแนวโน้มในการหยุดยิงนะครับภาพรวมต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นมุมที่ไม่ดีต่อทองคำมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เองครับคุณท่านจะมีข่าวสารอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับและตัวเลขเศรษฐกิจวีคนี้นะครับผมนะจะมีตัวเลขอะไรที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับเดี๋ยวขอเชิญคุณท่านต่อเลยนะครับ
ครับผม ในสิ่งที่เราต้องคุยกันเนี่ยผมว่าพีอ่ะน่าจะตอบครบกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เห็นภาพเนาะ ว่า ตัวของทองคำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมีแนวโน้มยังไงต่อจากนี้ต่อ
อืม
ผมอยากจะเสริมในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงลึกนะครับ เรา เราเรียนอย่างนี้ มีหลายคนถามว่าเฮ้ยราคาทองจะกลับไปที่เดิมเลยไหมตั้งแต่ขึ้นมาประมาณสัก สามพัน สาม สองพันแปดร้อย อย่างนี้ อย่างนี้เรียนอย่างนี้ครับว่าเราต้องแยกแยะเรื่องของการ วิเคราะห์สงครามการค้ารอบนี้ให้ออกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ ถ้าเราแยกแยะเนี่ย ก็เลยบอกว่าแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเคยบอกกับลูกค้าแล้วว่าระยะยาวอ่ะรอเข้าแถวประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพัน เนาะที่เราเคยคุยไว้ ห้าหมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ยรอได้นะครับก็ก็ถ้าใครรอได้เนี่ยอันนี้คือโอกาสของท่านนะแล้วก็
อืม
เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่แบบว่าเฮ้ยคนที่รอโอกาสเนี่ยได้เปรียบมากกว่าแต่ละคนที่เข้า ได้เปรียบมากกว่า คนที่เข้าทุกราคา นะครับโอเคเรามาลองแจกแจงเรื่องของภาษีณปัจจุบันดีกว่า นะครับ ภาษีณปัจจุบันเนี่ยถามว่า เป็นยังไงบ้างอเมริกายังทำภาษีกับทุกประเทศอยู่หรือเปล่าก็ยังมีครับ เพราะตอนนี้ภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คิดกับหกสิบห้าไอ้แปดสิบห้าประเทศนะครับไม่รวมไม่รวมเอ่อไม่รวมเอ่อหกสิบสี่ประเทศนะครับไม่รวมใครนะครับคือไม่รวมจีน กับไม่รวมอังกฤษเนาะเพราะว่าจีนอังกฤษเนี่ยสามารถเจรจาการค้ากับอเมริกาได้ สองนะครับยังมีภาษีเกี่ยวกับรถยนต์นะครับที่เกิดขึ้นภาษีรถยนต์โดนใครโดน อี ยู นะครับโดนญี่ปุ่น อ่ะโดนใครอีกนะครับ โดนเอ่อแคนาดา แล้วก็เม็กซิโกเนาะเพราะว่า ประเทศเหล่านี้นะครับ ก็มีการ ผลิตรถนำเข้ามาในฝั่งของอเมริกาค่อนข้างเยอะ แล้วก็สหรัฐลดภาษีจีนเนี่ยเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจีนลดภาษีอเมริกาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไทม์ไลน์ต่างๆเราบอกไปแล้วว่าณปัจจุบันยังมีภาษีอยู่นะ และภาษีก็ไม่ใช่น้อยก็ยังเป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบกับ เศรษฐกิจโดยภาพใหญ่ นะครับที่ทองลงเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยเจรจาได้แต่อย่าลืมนะครับแค่เก้าสิบวันการเจรจาตอนนี้ไทม์ไลน์ของภาษีเนี่ย วันแรกลุ้นวันที่แปด กรกฎาคมวันที่แปดกรกฎาคมคือ อเมริกาเนี่ย มีการ ขึ้นภาษีสินค้านำเข้านะครับกับทางทุกประเทศเนาะนะครับ
ครับ
มีภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ กับภาษีที่เหลือเนาะนะครับถ้าจบวันที่แปดยังไม่สามารถเจรจาได้ทุกประเทศโดนหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นตายเนาะส่วนจีนกับอเมริกาที่เลื่อนออกไปเก้าสิบวันก็จะเป็นวันที่สิบสองสิงหาครับโอ้โหวันแม่พอดีเลยวันหยุดนะพี่วันหยุดแล้วอ่ะ
อาครับ รอจบอีกแล้ว
เออคือแบบซวยเหรอวะคือรอบก่อนประชุมกันวันจันทร์เนาะวันหยุด
<chuckles> ครับ ครับ อา
วันพระใหญ่วันหนึ่งใช่ไหมนะครับถามว่าวันพระใหญ่ผมจำไม่ได้ดอกนะวันอะไรแต่ว่าเออมันก็มีประเด็นเนาะอืม
ครับใช่ครับ ครับ
ก็โอ้อีกแล้วนะครับตอนนี้มันยังมีภาษีอยู่ถามว่าสิ่งที่เราเจอต่อไปคืออะไรตอนนี้ประเทศต่างๆอ่ะเรียงคิวในการเจรจาการค้ากับ
ใช่
อเมริกาอยู่ต่อจากนี้เราจะเห็นประกาศอันนี้มีประกาศจีนอังกฤษ
อืม
กลับมาแล้วเนาะ
ครับ
นะครับแล้วประเทศอื่นๆญี่ปุ่นตอนนี้เขาอยากเจรจาให้ได้เพราะเขาโดนภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถยนต์เพราะว่าญี่ปุ่นส่งไปอเมริกาเยอะอืมเขาก็อยากเจรจาต่อไปผมว่าไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีใต้อะต้องได้
อาอินเดีย อืม ใช่ครับ
เออใช่นะครับอินเดียโอ้ที่ที่อย่างเดียคิวเลยแล้วถ้าเกิดมีการบอกว่าให้เจรจาการค้าได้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 
อีกหลายคิวเลย อืม อา
ตอนเนี้ยจะเริ่มเห็นราคาลงแบบได้ทันทีถ้าทุกคำที่บอกว่าได้เราก็จะเห็นการลง
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นในทองโลกเองอ่ะมันไม่มีปัจจัยบวกแหละนะครับอย่างที่พี่บอกว่าเฮ้ยพอเจรจาการค้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนาะสงครามการค้าเริ่มลดลงลดความรุนแรงเฟดก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากขึ้นดอกเบี้ยนะแล้วฉันก็ไม่อยากลดนะฉันอยากจะคงคงแบบเนี้ยในระดับที่สูงก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ให้ค่าเงินเนี่ยของดอลลาร์แข็งเราจะพบว่าหลังจากที่เขาบอกว่าเฮ้ยเจรจาได้ดอลลาร์กลับมาแข็งแบบปูดปาดเลยนะขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณเก้าสิบเก้าเนาะขึ้นมาร้อยหนึ่งในในทันทีทันใดเลยครับนี่คือจุดเปลี่ยนนะนะครับจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งแล้วทองก็จะเริ่มลงถามว่าเฮ้ยเราลงทุนยังไงได้บ้างวะเนี่ยอย่างแรกก่อนนะตอนเนี้ยถามว่าทองคือผมว่าทุกคนถือ
อืม ครับ
short อยู่แล้วล่ะไม่มีประเด็นเพราะว่าหลายคนก็น่าจะเข้า short อยู่ถ้าเป็นระยะแบบสั้นๆในวันเนาะนะครับดูทักรายสี่ชั่วโมงตอนเนี้ยราคาทองเนี่ยจุดที่ไม่ควรทะลุอ่ะคือแถว สามพันสองร้อยสี่สิบ ถามว่าถ้าคุณ short ราคาเนี้ยได้ไหม short ได้นะครับเล่นฝั่ง short นะครับผมแล้วก็เอ่อ stop นะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า เผื่อไว้นะสี่สิบห้าเป็นสิ้นวันนะครับเอาไม่ใช่สิ้นแท่งนะครับสิ้นแท่งรายสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ยังถือในฝั่ง short ได้ ทั้งนี้เราบอกก่อนนะว่า เราจะเริ่มดัก short เรื่อยๆนะครับ อืม โอเค อ่ะทองโลกเราให้แนะนำอยู่ฝั่ง short ได้เปรียบมากกว่าครับปัจจุบัน อ่ะไปที่พีต่อครับพี่มองยังไงครับตลาดปัจจุบันครับ
ครับ ครับต่อเลยนะครับผมนะเรามาดูในส่วนของตัวระดับ Net Sentiment กันก่อนนะครับมาดูในส่วนของข่าววันนี้กันก่อนว่าภาพรวมแล้วนะครับข่าวส่วนใหญ่เนี่ยมองลบหรือมองบวกต่อทองนะครับแน่นอนเลยนะครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยนะครับข่าวส่วนใหญ่เป็นลบกว่าทองมากกว่านะครับสังเกตจากแท่งสีแดงตอนนี้นะครับมีมากกว่าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของระดับ Net Sentiment เองตอนนี้ลดลงเหลือประมาณลบสองนั่นบ่งบอกว่าตอนนี้ยังขาดปัจจัยใหม่นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยบวกนะครับที่จะมาเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองฉะนั้นทองคำนะครับยังมี key นะครับที่ถูกแรงกดดันต่อในส่วนของข่าวสารที่ช่วงนี้ยังเป็นลบต่อตลาดทองอยู่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับตัดกลับมาเช็คในส่วนของ follow up ในส่วนของราคาทองคำล่าสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ตอนนี้ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสิ่งที่อยากจะให้ดูต่อจากนี้ก็คือในส่วนของดอลลาร์นะครับอย่างที่คุณฮั่นบอกเลยครับว่าดอลลาร์ตอนนี้นะครับนะฮะมันแข็งค่ามากขึ้นนะครับหลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยนะครับเบรกแนวต้านประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ได้นะครับตรงเนี้ยเราก็บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ระวังนะครับเพราะดอลลาร์เบรกตรงนี้นั่นหมายความว่าดอลลาร์จะมีแรงขึ้นต่อนั่นเองนะครับและตอนนี้ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็ปรับตัวทำ high อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกสอง นะครับก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวนะครับผมหลังจากทำจุดขายนะครับสูงสุดนะครับหรือ oversold ก่อนหน้านี้นะครับและแน่นอนดอลลาร์จะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อแล้วน่าจะไปจุดจบที่จุด overbought นะครับในลำดับถัดไปนั่นหมายความว่ายังมีโอกาสที่ดอลลาร์จะปรับตัวขึ้นได้อีกเยอะเลยจุดนี้ต้องระวังในส่วนของราคาทองโลกนะครับในส่วนของทองโลกตอนนี้นะครับหากตัดกลับมาแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมระยะกลางระยะยาวกันก่อนนะครับกราฟนี้นะครับแสดงถึงกราฟ time frame week นะครับเราจะให้สังเกตนะครับว่าตอนนี้ทองโลกนะครับมันจะมีแนวรับนะครับอยู่ประมาณสองเส้นนะครับก็คือเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะครับก็คือในส่วนของเส้นนะครับ conversion line และ base line นั่นเองสองเส้นนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับในกราฟ time frame week นะครับเราจะพบว่านะครับตั้งแต่นะครับปลายปีสองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับกราฟแท่งเทียนยังประคองอยู่บนกลุ่มนะครับเส้น conversion line และ base line ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับยังมองในมุมบวกนะครับสำหรับระยะกลางระยะยาวนะครับเพราะว่า time frame week เนี่ยนะครับก็ยังถือว่ายังไม่หลุดทรงยังไม่เสียทรงขาขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่ามา test ตรงแนวรับใหญ่ให้เราเก็บของนั่นเองแนวรับใหญ่อยู่ตรงไหนนะครับแนวรับใหญ่เขาอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับก็น่าจะมาให้เก็บแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกแนวรับหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสามสิบ ดอลลาร์นะครับผมนะฉะนั้นใครที่ซื้อนะครับสำหรับการเข้าถือกลางยาวนะครับผมก็อาจจะแบ่งเป็นสองไม้ นะครับเป็นไม้ใหญ่ๆนะครับตามโซนแนะนำนี้นะครับผมนะเพราะเราสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับไม่หลุดนะครับผมนะมามาตั้งหลายปีละปีกว่าละนะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งเลยนะครับก็เป็นจุดสำหรับ best zone ในการเข้าซื้อรอบถัดไป ทีนี้มาดูในส่วนของภาพ time frame day นะครับ time frame day ก็คือภาพรวมระยะสั้นลงมาหน่อยนะครับเราจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนตอนนี้นะครับหลุดจากเส้นนะครับเส้นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับยี่สิบ วัน ตอนนี้มันจะมีเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับถัดไปละซึ่งนะครับมันจะ confirm ก็ต่อเมื่อหลุด สามพันสองร้อย นะครับโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะมีโอกาส drop ไปที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ สามพัน นะครับสามสิบเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้เราจะจับตาดูในส่วนของแนวรับ สามพันสองร้อย เอาไว้ดีนะครับถ้ารับไม่อยู่เนี่ยโอกาสไหลไปที่เป้าหมาย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง สามพันห้าสิบ ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแนวต้านระยะสั้นที่จะต้องเบรกผ่านไปให้ได้ล่ะนะครับตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับก็ใกล้เคียงกับคุณฮันครับที่ระดับประมาณ สามพันสี่สิบ ถึง สามพันห้าสิบ เนี่ยถ้าเบรกไปได้เนี่ยนะครับเป้าของเขาเนี่ยจะกลับไปขึ้นไปแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย นะครับผมนะแต่ตอนนี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนทำไฮอยู่ที่ระดับประมาณแค่ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ยังผ่านไปไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ drop ลงมาให้เราเก็บของด้านล่างต่อก็ยังมีพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นในระยะสั้นในระหว่างวันเนี่ยจับตาดูในส่วนของแนวรับ สามพันสองร้อยยี่สิบ ให้ดีนะครับถ้าหลุดเนี่ยไป สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็น่าจะไปที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นตามลำดับได้นะครับหากไม่หลุดเราก็ยังมีโอกาสที่จะไปรอลุ้นนะครับที่แนวต้าน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะ สามพันสองร้อยสี่สิบ ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ได้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนนะครับที่ตอนนี้นะครับภาพรวมใหญ่เนี่ยระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังมองเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าภาพรวมนะครับในระยะนี้นะครับระยะสั้นเนี่ยยังเป็นช่วงของการพักตัวนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ stage ขาลงก็ต่อเมื่อหลุดแนวรับ สามพันสองร้อย นะครับจะทำให้ความเร็วในการลงจะมีสูงขึ้นหากหลุดโซนดังกล่าวฉะนั้นนะครับใน week นี้จับตาดูในส่วนของแนวรับ สองพันสองร้อย ให้ดีนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาทองไทยกันบ้างนะครับจะประมาณการอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับถ้าวันนี้เนี่ยนะครับยืนเหนือแนวรับประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบ ได้หรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ได้โอเคนะครับแนวรับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำดีดไปต่อนะครับอย่างน้อยเป้าหมายนะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยราคาฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยอาจจะขยับสูงไปถึงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับโซนแนวต้านประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับในส่วนของแนวรับรับที่ไหนดีล่ะนะครับก็ สามพันสองร้อย เนาะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดร้อย นะครับถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับก็ต้องปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายถัดไปเนี่ยไหลลงต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีโอกาสเห็นประมาณ ห้าหมื่น เลยนะครับช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่า time frame day โอเคมันอยู่ใน stage การพักตัวนะครับแต่ภาพรวมทำสี่ สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ยังฝืนๆนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมจะเข้าสู่ขาลงฉะนั้นในระยะนี้นะครับกรณีที่ยังไม่เบรก สามพั สองร้อยห้าสิบ ไปได้ เรายังแนะนำว่ากลยุทธ์นะครับฝั่งขึ้นไปแล้วขายก่อนนะครับแล้วมารอซื้อกลับเนี่ยยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปครับคุณท่านครับไปกันต่อกันที่เงินบาทกันไหมครับวันนี้เงินบาทมองอย่างไรต่อตลาดทองคำกันบ้างครับผม
ครับ โอ้โห ตลาดเงินบาท วันนี้ก็ท่าทางจะเครียดเหมือนกันเนาะพี่
ครับ
นะครับ ในตลาดเงินบาทเนี่ย วันเนี้ยที่เราสะสมบาทกันมาตลอดนะครับ สามสิบสอง บาทกว่าๆเนาะที่แนะนำเข้าซื้อกันมานะครับ ก็เริ่มเห็น เอ่อ ผลกำไรแล้วล่ะนะครับ ว่าเฮ้ยมันกลับมาจริงนะครับ มันกลับมารูปแบบที่ดีเลยนะครับ ก็ควรทำกำไรนะสำหรับฝั่งของค่าเงินบาทนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำกำไรล่ะ อย่างนี้เงินบาทนะปัจจุบันเนี่ยมันอ่อนจากอะไร หนึ่งคือแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ครับ ดอลลาร์ที่แข็งอ่ะ โอ้แข็งมากเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์เองก็เมื่อวันจันทร์นะครับ ที่เราที่เราปิดทำการเนาะ แต่ตลาดต่างประเทศเขาเปิด ก็จะเห็นภาพว่าเขาก็ปรับขึ้นมาแท่งเขียวเลย หนึ่ง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ขึ้นมาแรงมากนะครับ ก็ทำให้ทองคำ เอ่อ ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยขึ้นมา หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นมาแตะประมาณ สามสิบสามบาทห้าสิบ ตังค์ด้วยซ้ำ โอเค เอ่อ ในฝั่งของ Go เอ่อ ในฝั่งของ Unit Future นะครับ ซีรีส์ M เนี่ย โอ้โห มันก็วันนี้น่าจะเห็นแบบอย่างน้อยๆอ่ะ สามสิบสามบาทสิบ ตังค์ ใครที่ซื้อมาตั้งแต่ สามสิบสาม บาท สามสิบสองบาทห้าสิบ เจ็ดสิบ กำไรอย่างน้อยตอนนี้คือมองที่ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ ตังค์นะครับ คือประมาณ สองร้อย บาท ลงทุนเริ่มต้นในฝั่งของ Unit Future เนี่ยนะครับ เราใช้ประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทกว่าๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย มีทอนว่างั้นเถอะนะครับ กำไร สองร้อย เท่ากับประมาณสักเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออ ก็ ก็น่าสนใจ ใครอยากลงทุนนะครับ สามารถเปิดบัญชีกับทาง CAF ได้นะครับผม
อืม
ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับ เรื่องของการเปิดบัญชี หรือใครที่บอกว่า เฮ้ย แม่ ฉันว่าฉันต้องเรียนรู้เพิ่มแล้วล่ะ คือต้อง ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะลงทุนใหม่ ผม ผมมองว่าดีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มที่จะลงทุนใหม่เนี่ย ของทาง CAF เองเนี่ย ช่วงเนี้ยนะครับ มี คือไม่ต้องเปิดบัญชีก็ได้ครับ เป็น เป็น member ของทาง Osiris เอ้ย โทษครับ เป็น member ของทาง CAF นะครับ ง่ายๆเลย อย่างนี้นะครับ อย่างอันเนี้ย ก็คือว่ารวมทุกสัมมนาของคุณคิงนะครับ ในความรู้ในการดูแบบทุกอย่างเลย ไม่ว่าใครอยากดูแบบเปิดร้านแลกเงิน ใครอยากรู้ในเรื่องของ เอ่อ ค่าเงินว่าลงทุนยังไงได้บ้าง เป็นยังไงได้บ้าง โอ้โห บอกเลยว่าดูอันเนี้ยจบ ถามว่า เฮ้ย มันต้องดูยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือว่าเรามีลิงก์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คลิกเข้าไปดูสำหรับคนที่เป็น member ของทาง CAF อยู่แล้วอ่ะนะครับ ที่ ที่เป็นในฝั่งของการ อ่า เป็น member ใน YouTube อ่ะนะครับก็ก็ขั้นต่ำนะนะครับถ้าคุณอยากจะดูอ่ะ ดูที่ basic นะครับกดที่ basic เพราะผมอ่ะเป็น member ของทางออสซิสเหมือนกัน นะครับก็เลยทำให้ผมอ่ะผมจ่ายตังค์เหมือนกันไง นะครับจ่ายตังค์ดูดูดูสัมมนาของตัวเองนั่นแหละนะครับ นี่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับผมก็ต้องเป็นสมาชิกก่อนนะถึงจะดูได้ นะครับง่ายๆเลยนะครับผมก็แค่เปลี่ยนเป็นสมาชิกนะถ้าดูได้ทั้งหมดอ่ะ ก็คือเอ่อ ดูทั้งหมดนะครับก็คือบอกว่า ก็ต้องสมัครนะครับผมอ่ะเป็นสิทธิพิเศษเนี่ยก็คือว่า เป็นดูได้เฉพาะแบบ basic เพราะผมเป็น basic ไงถ้าอยากดูได้ครบเนี่ยก็ต้องอัปเกรดเป็น top fan นะครับท่านจะสามารถดูได้อันนี้คือเดือนหนึ่งนะครับเสียสองร้อยห้าสิบท่านจะดูเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วท่านดูจบนะเสร็จปุ๊บไม่อยากจ่ายตังค์แล้ว ท่านก็แค่ยกเลิกครับ แค่นั้นเลย นะครับง่ายๆเลยครับ ตอนนี้ดูง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็น basic เนี่ยก็ดูได้ไม่กี่อันหรอกนะครับดูได้ประมาณนี้ถ้าเป็นของคุณคิงเนี่ยอ่ะมันจะเป็นแบบพวกยากขึ้นมาหน่อยนะครับก็ต้องเป็น top fan เนาะ โอเคงั้นนี่ก็ฝากไว้นะครับใครที่อยาก รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนนะครับอยากอัปเดตความรู้ตัวเองนอกจากคุยกับผมสองคนแล้วเนี่ยนะครับอยากที่จะแบบหาทางเลือกอื่นๆนะครับทาง CAF เนี่ยมี มีให้ให้เยอะมากมายครับแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะคุณคิงนะก่อนหน้านี้เป็นของโค้ชเอ ใครบอกเฮ้ยฉันอยากฟังโค้ชเอมากเลยนะครับผมอ่ะอยากให้ลองฟังเรื่องของ mindset นะครับ mindset ของของโค้ชเอนะ นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้ฟังของโค้ชเอเนี่ยนะครับก็คลิกเข้าไปเหมือนเดิมแหละ นะครับถ้าคุณเป็นลูกค้าอยู่แล้วคุณก็ฟังได้อะอย่างเงี้ย ผมสมัคร basic ไว้ผมก็ฟังได้ไงเออ
อืม
นี่ของโค้ชเอ นะครับใครใครอยากที่จะฟังพวกเนี้ยมาเลยครับนะครับเนี่ยคนก็ติดตามกันอยู่เนาะ โอเค อ่ะก็เป็นแบบนี้นะครับอ่ะมาที่เรื่องค่าเงินบาทเราต่อนะครับในฝั่งของค่าเงินบาทณปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่าบาทอ่อนต่อเยอะละนะครับตอนนี้น่าจะเห็นประมาณ สามสิบสามบาทห้าสิบ ประเด็นที่เกี่ยวข้องคือหนึ่งดอลลาร์นะครับที่แข็งค่าขึ้นสองคือ การเมืองไทยผมว่า มันสับสนวุ่นวายเกินไป นะครับถ้าให้พูดถึงความสับสนที่ผมบอกเนี่ยอย่างนี้พี่ มีโอกาสจะเห็นการการปรับ ปรับคณะรัฐมนตรีใหม่ แต่สิ่งที่ตลกคืออะไรวะ การปรับในรอบเนี้ย ผมบอกก่อนนะทุกพรรคอะที่เป็นรัฐบาลนะปัจจุบันเนี่ย เขาเหมือนเห็นพวกเราอะความรู้น้อย ทุกคนน่ะพยายามจะเอาคนของตัวเองเนี่ยที่ไม่ไม่ได้เก่งสาขาที่จะมาคุมนะ แต่เก่งในรูปแบบที่ว่าจะเอาผลประโยชน์กลับไปยังไงอ่ะ ผมว่าเรื่องเนี้ย เรา ถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันอ่ะ ผมว่าเราควรสนับสนุนพรรคอ่ะที่ ที่เขาทำเพื่อคนจริงๆอ่ะแต่ผมก็ยังไม่เห็นทุกวันนี้นะว่าใครจะทำเพื่อเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยเห็นครับผมบอกก่อนนะไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามที่ผมเห็นปัจจุบันนี้ที่มีชื่ออยู่ตอนเนี้ย ไม่มีใครทำเพื่อประชาชน มีแค่ เอ่อ เลวน้อยกับเลวมาก ผมบอกแบบนี้เลยครับ เพราะว่าที่ผมดูตามการเมืองมาตลอดตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงอายุเท่านี้ เฮ้ย ก็เห็นภาพแหละว่ามันเป็นยังไงเนาะผมเชื่อคนที่อายุมากกว่าผมอะเขาเจอแบบนี้มาเยอะจนเบื่อการเมืองจนไม่อยากพูดแต่มันก็ก็ ก็ไม่ได้จริงๆอะเนาะเพราะว่าการเมืองมันกำหนดเศรษฐกิจกำหนดนโยบายต่างๆ ทำให้เราอะค่อนข้างที่จะ ต้องใส่ใจกับมัน แต่มันไม่ดีครับคือทุกวันนี้เขาคุยเรื่องผลประโยชน์ของเขาว่าได้อะไร อืมแล้วคนดีก็ไม่เข้ามาอยู่ในในสภาเนาะ เออมันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้บ้านเราไม่เจริญ คือประเทศอื่นเนาะเจริญแล้วเจริญอีกเราแม่งก็ยังอยู่อย่างเงี้ย คือก็แบบ อืม อยากเห็นประเทศเจริญนะผมบอกก่อน นะครับ ก็ พอคนแบบนี้มาบริหารประเทศอะ สิ่งที่เราตามมาก็คือว่าเราไม่ได้เห็นภาพที่เขาไม่ได้มองว่าเมืองไทยจะไปต่อยังไงอะแต่เขามองว่าตัวเองจะได้ประโยชน์ยังไงอะ โอเค มันก็เลยทำให้บาทอ่อนเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่โต นะครับเศรษฐกิจเราเรา เราไม่ไปไหนเลย บาทมันจะอ่อนเรื่อยๆนะครับถามว่าถ้าคุณจะสะสมตรงนี้ได้ไหม ผมบอกว่ามันได้นะแต่คุณต้องสะสมด้วยแบบดอลลาร์ที่เป็นแบงก์จริงๆอ่ะเพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณสะสมด้วยด้วย gold อ่า ยู ดี Future อ่ะมันมีอายุสัญญาไง พอมีมีอายุสัญญาเสร็จปั๊บอ่ะ ในมุมของผมผมบอกว่าตอนนี้ถ้าซีรีส์ M หมดเดือนหกถามว่าไม่ทันหรอกอีกเดือนเดียวเอง เดี๋ยวคุณจะขาดทุนก่อน ผมอยากให้คุณเห็นภาพว่าเฮ้ยผมไม่ได้เอาเปรียบใครนะ ผมบอกก่อน นะครับผมแค่บอกว่าเฮ้ยผมให้ข้อมูลคุณครบแล้วคุณอยากลงทุนแบบไหนคุณลงทุนครับถ้าในมุมผมอะ ระยะยาวตอนนี้ของค่าเงินบาทอะมันจะอ่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คุณต้องถือสินทรัพย์อะไรที่มันไม่มีวันหมดอายุอะ เช่นอย่างเช่นแบบทองคำอย่างเงี้ยถามว่าถือได้ไหมเพราะถ้าเกิดค่าเงินบาทในอนาคตมันสูงขึ้นน่ะมันจะทำให้เรื่องของมูลค่าของเงินบาทอ่ะ มันก็จะเพิ่มใช่ไหมครับแล้วเงินทองทองคำที่ถืออ่ะมันก็จะขึ้นเพิ่มขึ้นในมุมผมผมอาจจะ แนะนำว่า ถ้าทองลงมากๆอ่ะแถว ห้าหมื่นเก้าร้อย สี่หมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ยค่อยทยอยเก็บ ตรงนี้อย่าพึ่ง นะครับ โอเค เอ่อ ผมก็ตอบอย่างนี้ว่า ถ้าใครอยากเก็บเก็บเป็นทองแท่งได้แต่ต้องรอราคาส่วนค่าเงินบาทเก็บเป็นดอลลาร์เป็นแบงค์นะเป็นแบงค์นะเก็บได้แต่ต้องรอแบบต่ำกว่าสามสิบสามบาทค่อยเก็บนะโอเคนี่คือเรื่องทองเนาะกับเรื่องเรื่องค่าเงินบาทไปที่ทองอีกนิดนึงไปทองไทยนิดนึง ในเรื่องของทองคำไทยอ่ะเราเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันหลุดมาแล้ว เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะเข้าอ่ะอ่าห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้าอ่ะโอเคเลย ท่านจะพบว่ามันลงมาห้าหมื่นเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบครับแล้ว rebound กลับขึ้นไปตอนนี้ใครมีของห้าหมื่นเก้าอ่ะห้าหมื่นเก้าร้อยนะ ทยอยทำกำไร เพราะว่าทองอ่ะมันจะลงได้อีกหน่อย อีกหน่อยของผมอ่ะมันคือประมาณสักสี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยนะ มันลงนะครับฉะนั้นน่ะใครอยากซื้อน้อยๆน้อยๆแต่พองาม เพราะว่าถ้ามันลงแล้วหลุด ห้าหมื่นเก้าพัน อีกเนี่ย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เห็น ต่ำสุดอ่ะในรอบของปีเนี้ย เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที่เราจะจะเห็นภาพ นะครับแล้วท่านเนี้ยบอกว่าอยากเห็นผู้ว่าแบงค์ชาติ มาบริหาร ผมบอกก่อนนะผู้ว่าคนนี้ที่เขาพูดล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ การเห็น เศรษฐกิจอ่ะ โคตรดีนะคือเขามีวิสัยทัศน์ที่ที่ดีครับ เขาเห็นว่าประเทศไทยจะเจออะไรยังไงตามแผนเขาพยากรณ์ได้ค่อนข้างชัด ซึ่งผมฟังเขาอยู่นะ โคตรเก่งเป็นคนที่เก่ง ถ้าได้คนดี เราประเทศเราเจริญแน่นอนครับผมบอกก่อน เพราะว่าคนดีเขาจะไม่เห็นผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักไงเขาจะเห็นผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก เออฉะนั้นถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งปีตอนนี้น่าจะประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะเราก็ต้องเลือกคนที่เราคิดว่าดีนะอย่าโดนซื้อเสียงนะครับ เพราะที่ล่าสุดที่เห็นสธที่มีการเลือกตั้งกันนะโอ้โหซื้อเสียงกันระนาวเลยนะถ้าเป็นผมนะผมจะเอาตังค์แต่ผมจะไม่เลือกแม่ง ผมขอโทษที่ที่หยาบนะครับเพราะผมเห็นอย่างนี้มาบ่อยแล้ว โอเคอ่ะทองนะครับเราสรุปภาพรวมกันหน่อยนะครับว่า ทองโลกเน้น rebound short แหละไม่ผ่าน อ่า สามพันสองร้อยสี่สิบห้ายังไงดัก short ส่วนทองไทย รอย่อลึกๆนะ ลึกๆนะอย่าใครใครซื้อมาสี่หมื่นห้าหมื่นเก้าร้อยอ่ะทยอยทำกำไรก่อน เออ แล้วก็ใครอยากจะรอต่ำๆรอนิดนึงครับใจเย็น ราคาถูกๆเดี๋ยวมารอก่อนอย่าเพิ่งรีบซื้อ นะครับผมโอเค อ่ะพี่พี่สรุปยังไงต่อครับ
ครับ ภาพรวมตอนนี้นะครับในส่วนของ Fundamental หรือข่าวสารที่กระทบต่อตลาดทองตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามการค้านะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็แนวโน้มนะครับในการ คงอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังเป็นปัจจัยลบต่อตลาดทองคำอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับเรายังคงแนะนำว่านะครับขายแล้วก็ไปรอซื้อต่ำขายแล้วไปรอซื้อต่ำจนกว่าจะมีข่าวในเรื่องของปัจจัยใหม่ที่เป็นบวกต่อตลาดทองกลับขึ้นมานะครับทีนี้นะครับในส่วนของภาพรวมระยะสั้นเองทองคำจำเป็นจะต้องเบรกนะครับอย่างน้อยๆแนวต้านประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ สามพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเพื่อไปแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับตราบใดในระหว่างวันนี้ยังเบรกไปไม่ได้เท่ากับว่าราคาทองคำอาจจะมีสิทธิ์ปรับตัวลดลงต่อนะครับอย่างน้อยๆนะครับแนวรับประมาณ สามพันสามสิบ เอ่อ สามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของแนวรับถัดไปเนี่ยก็คือ สามพันสองร้อย นะครับก็จะตรงกับราคาทองไทยตรงประมาณ ห้าหมื่นเก้าร้อย นะครับหากหลุดจากโซนนี้นะครับบอกไว้ได้เลยว่าอันตรายอย่างแน่นอน สามพันสองร้อย เอาไม่อยู่มีสิทธิ์ไหลไปต่อนะครับอย่างน้อยๆนะครับเป้าถัดไปเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นเป้าที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับห้าสิบวันทำหน้าที่รับเป็นแนวรับอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่รอจังหวะในการซื้อทองคำแน่นอนช่วงนี้นะครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับผมนะฮะเข้าซื้อตามแนวรับใหญ่นะครับผม สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ สามพันห้าสิบ นะครับเป้าทองไทย ห้าหมื่น นะครับ เก้าร้อย นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมแบ่งเป็นไม้แบบนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวรับใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ฉะนั้นช่วงนี้ยังคงแนะนำเซลล์ก่อนแล้วก็ไปรอซื้อต่ำนะครับผมเพราะว่าปัจจัยยังเป็นปัจจัยลบต่อตลาดทองคำอยู่นั่นเองนะครับไปต่อ